สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่578ครับพี่น้องครับพาท่านผู้ชมนะครับเนาะมารับชมโค้งสุดท้ายครับไปฟังไปชมกันครับพี่น้องว่าปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะครับเนาะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565บ่าวเฒ่าจะบ่หลายเนาะครับพี่น้องครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับไปรับชมรับฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เพราะว่าเลข
ครับกราบนมัสการครับ
มันมี มันในขันน้ำมนต์มันบ่มีสี่
ครับผม
มันมี03 05 08มันเป็นแม่น
03ครับในขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ ครับเอาปู่ใกล้เข้ามาแล้วยังย้ำยังมักตกเก่าเนาะปู่
เพราะว่าก็ฟังแต่ว่าให้ตีเอาแต่ว่าบักพร้าวแห้ง3หน่วยไปขายให้เจ๊กก็พอแล้ว
ครับผม
ปัญหาปูดำ
โอ้ปัญหาปูดำ ครับปู
บักพร้าวแห้ง3หน่วยไปขายให้เจ๊กเพิ่นว่า
ครับ อืม
ตีเอาปัญหาเพื่อนนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
ตั้งแต่ก็มีศูนย์เลขนั่น
ครับ
มันอยู่ในขันน้ำมนต์มันจะมี573
ครับ
873 373 773ที่อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นน่ะตีออกจากขันน้ำมนต์มันจะมีเท่านี้
ครับ ครับ ครับปู่ จากในขันน้ำมนต์บ่ปู่
นี่มันมีเท่านี้
โอ้ ครับ
ค่ะ
ในขันน้ำมนต์
โอ้ครับปู่
มาหันกับ 594นั่นเด้
ครับปูได้ทายไว้บ่ครับในขันน้ำมนต์ได้ทายไว้บ่ครับ โอ้นี่ครับ ปู อันนี้ขันน้ำมนต์เนาะปูเนาะ ครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ8050นะครับเนาะกับ573 873นี่ครับตรงในชุดนี้ ครับท่านผู้ชม ครับ
นะ โอ้ เลขขันน้ำมนต์ปู่
โอ้ครับ05 08เนาะปูเนาะในขันน้ำมนต์
03งามเนาะค่ะ03 25
ครับปูเขียนให้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับย้ำเน้นย้ำครับโค้งสุดท้าย วิ่งตัวไหนปูฟันวิ่งตัวไหน
วิ่งล่าง3
ครับ โอ้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่ครับ
ตัวนี้เด่นบนเด่นล่าง
เด่นบนเด่นล่างเลยนะปูเนาะ ครับ
ส่วนนั้นมันบ่เด่น
ครับ
เป็นตัวร่องตัว้กันตัวร่อง
โอ ครับ
ตัวนี้เด่น ตัวร่อง
ครับปูเอาปู มั่นใจนี่ศูนย์มากเลยเห็นบ่ปู
ศูนย์น่ะที่มาอีก
ครับ แต่ว่าบอเน้นวิ่งมันบ่ปูศูนย์น่ะ
บนวิ่ง7ล่างวิ่ง3
ครับโอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ปูเน้นย้ำ ฟันให้โค้งสุดท้าย เนาะปูเนาะ กับเลขขันน้ำมนต์กับตรงในชุดนี้ครับผมมีทั้ง05 08 73เนาะปูเนาะ ครับ
มันก็อยู่ในนี่เบิด
โอ้ ครับ
อืมครับ
ตรงกันในขันน้ำมนต์ โอ้ปู คือตรงกันคักเถอะปู
ฮะ
ตรงกันคักเนาะปูเนาะ
มันก็ตรงกันงวดก่อนมันก็ตรง94นั่นเด้
ครับผม
นะ
ครับท่านผู้ชม
งามเพราะมันนั่ง08ก็มี
ครับ 08
05 03
ค่ะ
ครับ
73
ครับ เอาปูศูนย์
573 873 773 373
ครับอยู่ในชุดนี้เลยนะปูเนาะ
อยู่หั่น
ครับ
มันบ่ได้มีเก้าเด้ เก้าบ่มี
ครับปู
1ก็บ่มี
ครับ
4ก็บ่มี
ครับ
สองนี่เด้อค่ะบ่มักบ่ค่ะสอง
ฮะ
สองนี่ไหมค่ะแม่นสอง
2นี่273นั่นบ่มีเด้นี่
ครับปู
ค่ะ
งวดก่อนก็594เลข3ตัวที่เอาให้เบิ่งมันมี
อืม
ค่ะ
ครับ
594บาดนี้ในล็อก3ตัวมันบ่มี2นี่เห็นบ่เนี่ยมันบ่มี 2อยู่นี่
ค่ะโอ้ค่ะ
ครับ อืมปู07นะครับ
มันก็
07
ตีออกจากได้เลขคันน้ำมนต์แล้วก็ไปเบิ่งล็อก3ตัวบาดนี้
ครับ
เลขมันเด่น 73เลขในคันน้ำมนต์มันมี873
ครับปู
373 773 573นั่นมันมีอยู่นะ
ปู
ค่ะ
และ07มาได้บ่ปู07 นี่07นี่
ฮะ บ่
บ่มา
เอากับ13บวกได้0กับ7ไปตัวหนึ่งแล้วนี่
ครับปู
บ่ไปน้ำกันง้วดก้อนกับ1กับ8บ่ไปน้ำกัน
โอ ไม่ ครับปู
อืมครับ
งวดนั้นกับ 2กับ0ก็บ่ไปน้ำกัน
อืม ครับ
ไปตัวหนึ่งออก0 5
อืม ครับปู
27นี่เป็นไปได้บ่ค่ะ
ฮะ
27เป็นไปได้บ่เจ้าค่ะ
บ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้เนาะค่ะ
เลขบ่ได้เด่นเลขเด่น3บน3ล่าง3อยู่
ครับ
ค่ะ
3 3อยู่บนอยู่ล่างงวดนี้
อืมค่ะ
ครับปู โอ
อยู่หลักหน่วยบอกหลักให้ปานนั้นล่ะ
้ ครับ
มาหันก็ว่าสี
เอา เนาะครับ
ปู
มันอยู่ทั้งบนทั้งล่างแล้วล่ะสีว่างั้นน่ะ
ครับ
มันอยู่หลักหน่วย
อืม
เล่งใส่สีหลักหน่วยล่างมันไปขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
<laughs>
โอ้ย
ครับ ความฝันกันยังฝันคือเก่านะปูเนาะ
ก็คือเก่าเราฟันกันเลยมั้ง
ไอ้ ที่ปลาปูดำที่
บักเผาแห่งสามหน่วยก็
ครับ
ขายให้เจ๊กกันละ
ครับปู โอ้
ปัญหาผู้ดำเพิ่นมาให้อันผู้ฟันอันฝันเห็นไข่สามหน่วยเขามาใส่มือให้ไข่สามหน่วยที่ว่าให้ฟังแล้วน่ะ
ครับ ครับปู
ไข่มันเป็นไข่ นกอันนั้นนกกระจอกเทศมันเป็นไข่
ครับ
เขาเอามาให้สามหน่วย ยังไดจังไดก็ 03 เลขนั่นนะ
นี่เนาะปูเนาะ โอ้
บ่คักปานนี้ละเลข
03 73นี่เน้นบนมันบ่ปู เน้นบน
มีเท่านี้เลขเด่น
ครับ
ซุมนี้กันซื่อๆดิ
กันอ๋อครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แคปหน้าจอครับพี่น้องนี่ครับ ปูหา 78นะครับเนาะ
วิ่ง ถ้าจะวิ่งแถมให้อีกก็ได้อ๋อ
ครับ
โอ้
ศูนย์นี่บ่ปู ศูนย์นี่ล่างได้บ่ปู
วิ่งล่าง0กับ3
ครับมั่นใจ
ไว้
ศูนย์
ว่ามั่นใจก็จะกล้าให้บ่เนาะ
โอ้ ครับ นี่ครับปูมั่นใจที่ศูนย์
วิ่งบนมานี่
ครับ โอ
3 กับ
้
7เนาะครับ
3 กับ
ค่ะ
ปานนั่นล่ะ
7
ค่ะปู
วิ่ง7กับ3บนวิ่งล่าง0กับ3
ครับ ครับปู เอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับปูฟันให้แล้วครับผม7303ตรงๆนะปูเนาะ ตรงๆไม่ต้องกลับ0508เป็นตัวกันตัวร่องวิ่งครับปูวาล่าง3ปูวามั่นใจที่ศูนย์อีกตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าถ้าที่ปู ฟันนี่คือว่าศูนย์มาแน่นอนมาปู ครับนี่ครับตามนี้ครับผม
จังไรกับ03เลง
ค่ะ
ออก03 แท้ๆซ้ำตาเห็นมันละเลข
<laughs> วิ่งบน7ครับปูวา ร่อง3ครับผมโอ้ซ้ำตาเห็นนะปูเนาะครับนี่ครับ7303ตัวเด่นตรงๆครับ0508ตัวกันตัวร่องชุด 3 ตัว
มาแท้ๆล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาตามนี้ครับพี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนเด้อครับผม
จังไดก็อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นล่ะบ่ไปไสดอก
เงินไหลน่องท่องไหลทุกท่านครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ